เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่หัวใจยังเต้นอยู่ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel Genji Hakuryuu และอยู่กับ rebirthraycity เช่นเดิมนะครับผม โอเคนะครับวันนี้นะฮะแล้วก็มาเปิดเตาทอง300ลูกกันนะฮะบวกลบแล้วน่าจะประมาณ304ลูกนะครับว่ารายได้เราวันนี้จะได้กันเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยเดี๋ยวจะลองเปิดพวกเศษๆให้หมดก่อนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเปิดตรงนี้นะฮะรวมทั้งหมดก็เบ็ดเสร็จก็300ลูกนะครับ บวกลบนิดหน่อยน่าจะไม่เกิน305มั้ง304 305ประมาณนั้น มาดูกันว่าเต๋า300ลูกเราจะได้เงินเท่าไหร่ นะครับแล้วก็หลายๆคนชอบถามว่า เอ้ยเปิดล่อคืออะไรเปิดล่อเป็นยังไงเปิดล่อมันคือเราเอาของถูกมาล่อของแพงครับ ของแพงอ่ะอันเนี้ยแพงใช่ไหมแถวเพกาซัสด้านบนแพงหมดยกเว้นกระจังหน้าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมจะมองว่าเป็นตัวล่อนะ SLR ทั้งหมดคือตัวล่อนะสมมติว่าอยากได้สปอยเลอร์หลังใช่ไหม อยากลุ้นลูกแรกนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยเปิดไปเลยฮะถ้าได้คือได้ อ่ะทีนี้ถ้าคุณได้มันไม่มีทางได้ติดติดกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเปิดให้ชิ้นอื่นมันเสียอ่ะเช่น SLR กระจังหน้าเนี่ยอ่ะเปิดทิ้งเลยครับเนี่ยแพ้1นะทริคของผมก็คือแพ้ต้องแพ้2ต้องแพ้2นะครับต้องแพ้2นะ อ่ะ แพ้1นะแพ้2อันนี้เป็นสูตรผมเองนะครับสูตรบ้านงานผมเองอ่ะแพ้2แล้วมาเปิดอันนี้ชนะ1อ่ะ จะเปิดแพ้2หรือแพ้3ก็ได้แต่อันนี้มันเป็นทริคของผมเองนะจะเลียนแบบก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่ามาโทษผมนะมันเป็นทริคของผมเองอะนะ แพ้1อันนี้ขอแพ้มา แพ้2อันนี้ต้องแพ้3มั้งเนี่ย โอเค เรารู้เหลี่ยมทัน 3M แล้ว <laughs> ได้ไงเป็นไงโอ้โถคนมันมากับดวง เปิดเสียเปิดเสียแต่อันนี้เราจะเอาของถูกหน่อย โอเค5 5 7 7 7มีโอกาสอยู่แต่ <laughs> เสีย มา โอ้โห กระจังหน้ามาแล้ว โอ้โหได้รัวๆอย่างนี้รู้เลยมาเอามา ไม่ให้เหรอไม่ให้เอาอีกอันนะ ก็ยังได้อยู่ไปท้ายก็ 480,000 อันนี้ก็เปิดทิ้งไปเลยฮะ ไปท้าย 120,000 จี๊ด ป๊าบ อ่ะ แพ้แพ้ชนะชนะ9958โอ้โหไม่ได้ไปเปิดชิ้นบนเลยอะ เล่นออกดีอย่างนี้ โอเคแพ้ ขอแพ้อีกลูกได้ปะ เอาไฟบนดีกว่าเอาไฟบนล่อเลยโอ้โหจะให้เสียดันได้ ของล่อจะพอไหมในคลิปเนี่ยอ่ะไปเลย อันน่ะ พยายามเปิดชิ้นอื่นสลับกันครับอย่าเปิดชิ้นเดียวย้ำนะตามเรทที่ผมคิดอ่ะ เพราะว่าผมคิดว่าเวลาเปิดอะไรย้ำชิ้นเดียวอ่ะมันมีโอกาสเสียเยอะกว่าให้มันไปเสียกับชิ้นอื่นแล้วค่อยมาเอาชิ้นแพงเรา โอ้เธอหวานเจี๊ยบไปหนึ่ง ไปสอง มา อันน่ะเป็นไงเธอ คนมันตึงอ่ะน้องนี่ดูพี่ไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้จดเลยว่ามีกี่ M ตอนนี้มี 277 M นะครับ ผมขอจดไว้ 277.076.143 อ่ะ จดไว้อย่างนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะฮะว่าอะไรจะเท่าไหร่กันบ้าง ช่องก็ไม่ได้เคลียร์ เข้าร้านโยนเลย งานนี้จะเข้าออกร้านบ่อยนะครับผม ไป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  โอ้โห200 300ลูกยังไม่ได้ออกกันเนี่ย มาเอากองนี้ให้หมด ไปหน้าเปิดมาเปิดมาโอ้โห แพ้สวยเนี่ยเห็นไหมเหนือ4ยังมี3 6แพ้เปิด1มา อันนั้นนั่นนั่นนั่นอนันทปัจชเยอปติเทเทนะ แพ้มาแพ้มา12 12 9 8โอเคแพ้อยู่ แพ้อีกทีแพ้อีกทีสวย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  มาเอาฝากระโปรงบ้าง โอ้ยฝากระโปรงเปิดแพ้เลยออก12คือไม่ต้องลุ้นอ่ะกาทิ้งแทบจะกาทิ้งได้เพราะต่อให้เสมอก็เหมือนสภาพเมื่อกี้ โอ้ย มาซะหน่อย เอาหน้าคนกันเอง ของล่อไป1ของล่อมาอีก1โอ้ยได้เฉย อ่ะ ล่อ1เปิดปึ๊บปึ๊บรีได้โอ้รู้เลยป้าบป้าบรีได้240,000กับ 120,000ฝากระโปรงเสียหน่อยขอบคุณครับ จะได้มาลงที่นี่ไง Emergency Emergency แพ้หน่อยเอาอีกลูก อันนั้นนั่นนั่นนั่นน่ะโธ่ <laughs> เปิดด้วยเซนส์เกมล้วนๆน่ะบอกเลย Emergency เสียมาเสียฝากระโปรง SLR ยอมโอ้โหออกสองงี้ก็ได้ดิ ลุ้นอ่ะ Emergency อีจินนะ <laughs> แหมพวกคุณนี่นะ เห็นไหมถ้าสังเกตถ้าคุณดูคลิปผมทุกคลิปนะจะสังเกตได้เลยว่าผมเปิดเต๋าด้วยวิธีประมาณนี้ตลอดก็คือผมจะเปิดล่อ ตลอดเลย ไม่เคยจริงใจกับมันอันนี้ไฟท้าย SLR อันนี้กระจังหน้าขึ้นบน อันนี้กระจังหน้า SLR อ๋ออันนี้มันแถว2นี่นะ ใช่แต่นะเราต้องเอา ฝากระโปรงเหรอ เอ๊นี่มันแถว1ครบเซต ไม่เป็นไรเปิดไปดูก่อนนะครับขอดูเช็คก่อนนะ อุ้ยเกือบโยนทิ้ง SLR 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 แยกก่อนเลยแยก SLR กับอันนี้แล้วกันส่วนอันนี้ก็ต้องแยก ไฟท้ายไฟหน้าไฟท้ายไฟท้ายกอก้อนกอก้อน ฝากระโปรงกอก้อนไฟหลังนะ แล้วมีไฟท้ายไฟหน้า SLR อ่ะอันนี้ของล่อเอาของล่อมานี่ให้หมด ขอเรียงก่อนนะครับเพราะว่าผมเรียงตามราคาไอเทมไง จัดของกันซะหน่อย จะได้ดึงลงมาตึงๆอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ชั้นกลางเพราะว่าเป็นของที่เป็นเพกาซัสในซีรีส์แพงแต่ดันถูกก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกระจังหน้าเหมือนเดิม ไฟท้ายไป อันนี้จะเป็นไฟท้ายไฟหน้า สปอยหลังฝากระโปรงไฟหน้าไฟท้ายเปิดอยู่มุมนี้ไปนะ ไฟหน้าฝากระโปรง นี่ไงของแพงเราแยกไว้โซนนี้ ของแพงเราแยกไว้โซนนี้ ที่เหลือไม่แพงละ ไฟหน้าไฟท้ายไฟหน้าไฟท้ายอันนี้กระจังหน้า เหลี่ยมนี้ เราจำว่าเหลี่ยมนี้คือนี้ แล้วก็ SLR ของล่อของเรา แล้วทำอย่างนี้จะมีพอไหมเนี่ยช่องเนี่ย คิดก่อนนะคิดก่อนนะเอานี้กลับไปก่อน เราต้องแบ่งเปิด3ชุดมาเอางี้แล้วกัน เจอกันหน่อยมาเพื่อน นี่แหละการเรียงเต๋า เอานี้ออกมาด้วย จะได้มีที่วางของบ้าง แปลกๆหน่อยนะครับแปลกๆหน่อยนะ SLR เปิดเสียมาเปิดเสียมาโอ้โห ผมอยากเสียผมอยากเสีย โอ้โหผมอยากเสียผมอยากเสียผมแย่ผมแย่ ได้อีกแน่เลยอ่ะอุ้ยสวย แพ้หน่อยแพ้หน่อยแพ้หน่อย โอ้แพ้หน่อย สวยสักลูกมา โอ้โห เอาละเปิดหัวนี้เจ็บละ มันชนะแพ้อะดูไม่ออก โอ้ยชนะรัวไป แพ้สองหน่อยแพ้สองหน่อยโอ้โห จะได้หมดนะเนี่ยแพ้หนึ่งแพ้สองแพ้สองแพ้สอง แพ้สอง สวยเปิด emergency emergency <laughs> อ่ะเปิด4 4 4 7 9โอ้โหยังอุตส่าห์ได้7 8 56ได้สองอย่างนี้เนียนเนียนเนียนครับเนียนกับเขาเนียนกับเขาโอ้โหไม่เนียนวะ <laughs> ดีนะไปเปิดของแพง แพ้หนึ่งโอ้โหตอนนี้มันแพ้หนึ่งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งอย่างเดียวเลยอะ โอ้โหแพ้หนึ่งชนะหนึ่งรัวๆเลยอะ โอ้โหจบของล่อดีเกิน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนลูกเลยเปลี่ยนลูกล่อเลย เอ้ยเปลี่ยนลูกล่อแล้วต้องมา โอ้โหตานี้แข็งว่ะตานี้แข็งว่ะ ตานี้แข็งว่ะโอ้โหตานี้แข็งจริงตานี้แข็งจริง พี่ไม่ให้ใช่ไหมงั้นผมไม่เปิดพี่ไม่ให้ผมก็ไม่เปิดแค่นั้นเองก็เปิดอันอื่นไปเรื่อยๆอ่ะเอาดิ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  ล่อครับหลอกล่อหลบแบบดิจิตอลแล้วผมก็วนกลับมาโอ้โห สูตรแล้วใช้ไม่ได้แล้วเหรอโถ่เอ้ย อ่ะย้ำให้ย้ำให้อ่ะพี่มาหนึ่งพี่ก็ต้องมาสองอ่ะเออ อย่านะแพ้ยาวๆอย่างนี้รู้เหลี่ยมนะรู้เหลี่ยมเป็นลีนรู้เหลี่ยมเป็นลีนนะฮะ เอ้ยมันนี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โยนไปโยนไป ยังพอได้อยู่นะ แต่เสียไปเยอะนะเนี่ย โอ้ย เกณฑ์การเดาผมเนี่ยเสียหมดเลยโถ่ เสียเลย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  <laughs> ล่อจนไม่รู้จะล่อยังไงนะ51เนี่ยไม่เอาชิ้นถูกนี่ชิ้นถูกแพ้ไปเลย โอ้โหชิ้นถูกได้รัวๆอย่างนี้ถ้าได้อีกชิ้นหนึ่งก็อร่อย7 7 7 7 6 6 6 6 6 6 7 3แพ้สักที แพ้มาลูกนี้ต้องแพ้นะ สวยเนียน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  เนียนเนียนจังหวะเนี้ยเนียนเลยบอกเลยจังหวะนี้เนียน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 โดนโดนโดนเปิดถูกเปิดถูกล่อโอ้โหย โอ้โหย เอาเปิดอะไร <laughs> รัวเลยกดผิด โอ้ยดีเกิน โอ้โหดีเกินแล้วชิ้นบนจะกล้าเปิดไหมอ่ะ เอ้ยแพ้หน่อยขอบคุณครับ โอ้โหชนะอีกแล้วแพ้หน่อยขอบคุณครับโอ้ยไม่แพ้เลย แย่ละของถูกไม่แพ้อย่างนี้แล้วจะไปเล่นของแพงได้ยังไง แพ้สวยเนียน emergency emergency มา10 11ต้องย้ำอีกลูกเอามาอีกอันนึง สวย ย้ำอีกลูกนึงเอามาอีกอันนึง ไม่ให้ละ <laughs> ให้สองอันพอ โอ้ยเปิดล่ออีกแล้ว emergency emergency ไปเร็วๆฮะไปเร็วๆไปกันเร็วๆฮะ2 4 2 4 2 4 7 7 7 3 6โอ้ยังอุตส่าห์ได้ ยังอุตส่าห์ได้แข็งจริง ลูกสุดท้าย โอ้แข็งจริง ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้5ได้5เสีย5ไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ได้กำไร ไม่ได้กำไรเป็นพิเศษ มา ต่อเนื่องกระเบื้องแตก ชิ้นแพงเราเหลือ2ชิ้นนี้เนาะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังฝากระโปรงอันนี้ก็สปอยเลอร์หลังฝากระโปรงอ๋อเรามี3ชุดเลยเหรอเนี่ยเอ้าดึงออกมาสิ ไป8 9 7 7 7 8โอ้โห10คือเอามารัวๆเลยอะไฟหน้าไฟท้ายเอามารัวๆเลย8 4 3 2แพ้แพ้ปุ๊บจังหวะนี้ขอแพงสักลูกนะ อุ้ย5 5 2ปุ๊บ4ถ้าออก2ยังไงเราก็ได้ ไปต่อ ไปต่อ อ่ะเอาเพกาซัสล่อเพกาซัสละ เอ้ย โอ้ย คือเราจะเปิดให้แพ้ดันชนะนั่นไงว่าแล้วชนะรัวเกินอ่ะ เอาชนะหน่อยอ่ะตรงนี้อีกชนะอีกลูกมา อ่ะ 480,000 480,000เนียนนะเนียนนะเราเนียนนะเนียนนะ ฝากระโปรงมา600,000มาเนียนเนียนไป เนียนเนียนไป แล้วถ้าได้ฝากระโปรงต้องได้อีกอันนึงโอ้โหอีกอันนึงมาโอ้โห15กาทิ้งเลย15กาทิ้ง99 99 99 99 99 11ยังอุตส่าห์ได้มา โอ้12ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนียนมา โอ้โห65 79 79อาจจะ79 79 79แพ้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 เนียนเนียนสักลูก นั่นแหละกิโลโคย4แพ้มาเติมนี้ก่อนเติมไฟหน้าไฟท้ายก่อนจังหวะนี้ไฟหน้าไฟท้ายไหลต้องไหลโอ้โหไม่ไหลไม่ไหลเปลี่ยนเลย คือเทคนิคผมก็คือถ้าเปิดอะไรแล้วมันไม่ไหลอ่ะแบบไม่ได้แพ้รัวไม่ได้ชนะรัวต้องเปลี่ยนลูกเลยเปลี่ยนลูกเปลี่ยนกองเลยฮะผมถึงชอบบอกไงเวลาใครฟาร์มอะไรได้เยอะๆผมจะบอกว่าเก็บไว้ก่อน เนี่ยเก็บไว้ก่อนแบบเนี้ยรอรอรอมันหมุนรอมันหมุนจังหวะนี้แหละ แพ้หนึ่ง แพ้สองดิโอ้ยมันจะแพ้สองติดกันไม่ได้เลยหรือไง โอ้โหอย่างนี้ก็รวยตายดิ น่าคนเรานะแพ้น้อย แพ้น้อยสวยเนียนหนึ่งชิ้นโอ้โห5แล้วยัง3จิตใจเราทำด้วยอะไรกัน เอ้ย12 1แพ้1 1 1 1 1เสมอแต่โอ้โหเกือบ เขาไม่ให้จริงเขาแข็งจริงอะสปอยหลังเนี่ย โยนแต่ไฟเลยอะตาเนี่ย เซตนี้โยนไฟล้วน ไปต่อครับ Emergency Emergency ไป12 11เสียหน่อย8 7เอาชิ้นหนึ่ง ย้ำอีกชิ้นหนึ่งเลย สวยเนียนเนียนเนียนเอาไฟมาล่อเอาไฟมาล่อเอ้ยเอาไฟมาล่อไปเลยฉันให้นาย92สบายเพื่อนได้มา2ชิ้นแล้วยิ้มแล้ว เธอสบายเพื่อน นี่ไง นั่นแน่นั่นแน่มีให้ลุ้นมีให้ลุ้น เอ้ยเสร็จเราอ้าวเสร็จเราเร็วๆเอาดิ ชนะแล้วชนะต่อ ชนะแล้วชนะต่อ แพ้มาแพ้อีกรอบ แพ้อีกรอบแพ้อีกรอบมา โอ้โห <laughs> Emergency Emergency เลยอ่ะ โอ้ยดุจริงดุจริง75 75เราเหลือ2ลูกสุดท้ายเอาหน่อยนะย้ำแล้วย้ำอีก7แล้ว10โอ้โหกำไรสุดๆเลยลูกนี้ <laughs> Emergency Emergency โถมันต้องเปิดด้วยอย่างนี้แหละ เปิดล่อเนี่ยเขาเรียกเปิดล่อ ดูให้ชัดๆดูให้ชัดเจนนะฮะ โอ้ยไหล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 แพ้ไปเลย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 แพ้ก็ได้แพ้ก็ได้โอ้แพ้ก็ได้แพ้ก็ได้โอ้แพ้ก็ได้แพ้ก็ได้เอา600,000มา1ลูกโอ้ไม่ให้ต้องย้ำ892โอ้โหแย่ละถ้าเปิดต่อ มีโอกาสได้ แต่ ไปท้ายไปพังไฟหน้าไฟท้ายดีกว่าถ้างั้นอะ โอเคแล้วค่อยวนมา สวย เมื่อกี้แพ้รัวชนะรัวดิอู้ยชนะไม่รัวเลย เอ้ย ของล่อเราหมดละ ของล่อเราหมดละเดี๋ยวดูก่อนนะเราจะเหลือของล่อเท่าไหร่เพราะว่าของแพงเราจะเหลือ อันนี้แล้วก็ พวกเพกาซัส เพกาซัสไฟหน้าไฟท้าย อันนี้คือเพกาซัสไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็พวกนี้ SLR นะเพกาซัสไฟท้าย เอากระจังเราเอามาเล่นหมดเลยเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกต อ่ะไม่เป็นไร ดึง SLR ลงมาก่อน แล้วก็อันนี้ โอเค โยน ปึ๊บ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  อ่ะอันนี้แก๊งไฟหน้าไฟท้าย ใช่ไหมไม่มีกระจังหน้านะโอเค มาไปกันต่อ มาครับมาครับ ไปเลย เอ้ยโอ้โหแข็งจริง แข็งจริง SLR พังเนียนเนียนเนียนสักลูก เนียนเนียนเนียนสักลูก เอ้ย เซตสุดท้ายแล้วอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะ ใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ได้รัวเกิน โอ้โหได้รัวเกิน อย่างนี้ต้องเปิดให้พังโดยใช้เต่านี้แล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ โอ้ก็ยังได้อยู่ อ่ะไปต่อ6 6 6 7ก็ยังได้อยู่ ได้รัวไปเนี่ย ได้รัวไปตัวนั้นมันจะไม่ไหลเอานะ6 6 11 7แพ้3เปิด1 7 7มีลุ้นอยู่โอ้โห7 7 7 7โอ้โหไม่ลุ้นแล้วอ่ะ9คือ8ขึ้นแทบจะไม่ได้ลุ้นแล้วนะ อ่ะสักลูกนึง อันนี้ให้ เนียนเลดโอ้โหที่อย่างนี้10ชนะ11สดชื่น โอ้ยไฟหน้าไฟท้ายรัวๆก็ได้อ่ะอย่างน้อยก็ได้ตังค์อ่ะ2ชิ้นก็เท่ากับนั้นชิ้นหนึ่ง แต่หนึ่งเปิดทิ้ง สวย เปิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดผิดเปิดผิด โอ้เปิดผิดก็อดได้ไงไม่น่าเลยเมื่อกี้จะเปิดอันนี้อยู่แล้ว เนี่ยโอ้โหเสียดาย12 11 9 9 9 7 7 3โอ้โหแต้มเขามาน้อยแต่แต้มเราน้อยกว่า4 9แล้วเนียนเลยมา50มาเนียนอีกลูกนึงแพ้ ของแพงพอก่อน ใจเย็นนะไอ้หนุ่ม ใจเย็นหนุ่มใจเย็นโอ้โห12โอ้โห2ควรไปอยู่ชิ้นบนไหมอ่ะ11โอ้โหชนะรัวเกินของถูกอ่ะ รอบนี้ขอเก็บอันนี้ไว้ดูต่างหน้าแล้วกันนะแพ้บ่อยเกิน <laughs> มาไฟหน้าไฟท้ายสักหน่อยนะ1 2ไหล3ไหมไหล3ไหมไหล3ให้หน่อย ไม่ไหลแล้ว ส่วนใหญ่จะชนะติดกันไม่เกิน2ลูกอ่ะ ต้องเสียเราต้องเสีย เราต้องเสียเสียแล้วนะจ่ายแล้วนะ จ่ายแล้วโอ้โหยัง9อยู่อ่ะ แข็งอ่ะรอบนี้เซตนี้แข็งว่ะ เซตนี้แข็งจัดเลย นี่ไง นี่ไง7 8สวยเอามาสักอันหนึ่งเถอะขอร้อง เสียเยอะมากอ่ะ10ลูกอันนี้เสียเยอะมากต้องได้5เท่านั้นน่ะ ต้องได้5ชิ้น ลูกเต๋าสปอยหลังพลาดได้แค่อันเดียวแล้วอ่ะ เงินนั้นอยู่ที่ตรงนั้นแหละ สวยครับ แพ้ไม่เป็นไรไปต่อ สวยครับ แพ้ไม่เป็นไร ไปต่อ แพ้แล้วโอ้โหเสมอทำไมเรามันมีโอกาสชนะลืม แพ้หน่อยหนึ่งแพ้หน่อยหนึ่งนะ เอาช้าและเรียบร้อยรีเต๋าแพ้2เนียนมา yes ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอ้ย แพ้อยู่แพ้อยู่ไป yes emergency emergency ไฟครับไฟเอาไฟล่อแล้ว ไฟล่อ ไฟล่อไฟลอยไฟล่อไฟลอยไฟล่อไฟลอยได้รัวๆเกิน ไฟล่อไฟลอยโอ้โห จะเสมอกันขนาดนี้แล้วก็เปิดใหม่เลยก็ได้ เปิดจนลูกเต๋างงอ่ะเอาดิเปิดจนระบบงงอ่ะ คลิกไวจัด74กาทิ้ง31 31 58 58 30โอ้โห เหมือนจะให้ไฟ87ชิ้นสุดท้าย emergency emergency อ่ะ emergency <laughs> ก็ยังได้อยู่เอาละฮะเหลือแค่นี้แล้ว โอ้ย โอ้ยสดชื่น สดชื่นเลยสดชื่นมื่นเลย หวานชื่นรื่นรม ไปกะเนสเล่มาแล้วไม่ใช่ คนละยี่ห้อ 4ไป ฝาโปงไปเสียไฟมา ไฟมา เน้นไฟก็ได้ เน้นไฟก็ได้เน้นไฟก็ได้มาดิ นายคิดว่านายเร็วเราเร็วกว่านายคิดว่านายเร็วเราเร็วกว่านายคิดว่าเร็วโอ้โห9กลับไปข้างล่างก่อน1ลูก จังหวะนี้ขึ้นมาข้างบนอีก1ลูกเปิดเร็วได้จังหวะนี้เปิดเนียน1ลูก5583เสียไม่เป็นไรย้ำได้อีก1ที มาเลยเสียอีกรอบ เหมือนจะต้องพังแต่ได้โอ้เราจะเปิดย้ำลืมสู่ตัวเองเฉยเลย6 5อันนี้ต้องเสียโอ้ได้เฉย4ลูกสุดท้ายเดี๋ยวเรามาคำนวณเงินกันนะฮะ ชึบ ชึบ ชึบลูกสุดท้ายฮะ ได้แน่นอน โยนนะครับรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามาดูเงินกันนะครับว่าคลิปนี้เราทำเงินไปได้กันเท่าไหร่สำหรับเจ้าเต่าเพกาซัส300ลูกนะครับที่ผสม SLR ไป4ลูกนะครับ มา ตอนนี้ M เรามี ก่อนหน้านี้เรามี277เนาะตอนนี้เรามี 344.1.516.159 อ่ะเดี๋ยวเราลบเลขกันนะครับผมเราต้องตั้งขึ้นมาว่าอะไรนะเครื่องคิดเลขอยู่ไหนเนี่ย 277 076 143 277 076 143 ลบ344 516 159เบ็ดเสร็จนะครับเราได้นะครับผม 67,440,000 กับอีก16 เรนนะครับผมทำเงินไปได้ 67M เลยนะใน300 ลูกก็ยังถือว่าใกล้เคียงกับเจ้าพวก เต่าวิกเตอร์หรือว่าเต่า ES อยู่นะครับถ้านับด้วยจำนวนพอๆกันนะ เพราะว่า หลังจากอัปเดตล่าสุดที่เต่าถูกเอาออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นเต่า SLR แทนก็ทำให้ราคาลงแต่ถ้าเต่าเก่าอยู่ครบผมว่ามีลุ้น 100M อยู่ใน300 ลูก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ 67M ก็ไม่แย่หรอกมั้งใช่ไหม ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมพิมพ์กำไรก่อนนะ 67.440.016 อ่ะ ซูมกันดูแล้วกันนะฮะตรงนี้นี่คือกำไรผลที่ได้ นะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมได้ไม่ได้ยังไงสูตรผมใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไปลองกันดูนะฮะถ้าใช้ไม่ได้จริงก็อย่าโทษผมแล้วกันนะครับเป็นสิ่งที่ผมอุปโลกมโนขึ้นมาเองทั้งหมดนะฮะในคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน Let's go.